สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แต่ก่อนอื่นใดนั้นเรามาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตร ย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน โชคดี ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดหน่อย เรามาเช็คที่เจ็ดหน่อยก่อน เจ็ดหน่อยนี้ประกอบไปด้วยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสามัคคี และฮานอยพัฒนา ผมวางรูดไว้สี่ เอ่อ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับ หนึ่งมาที่ ห้าหนึ่งพิเศษบน ห้าหนึ่งปกติล่าง หนึ่งสี่ วี ไอ พี บน แปดหนึ่ง วี ไอ พี ล่าง หกหนึ่งพัฒนาล่าง มาทั้งหมดห้าครั้ง สี่ครับ สี่มาที่ สี่เจ็ด เฉพาะกิจล่าง สี่เจ็ด กาชาดบน หนึ่งสี่ วี ไอ พี บน หกสี่ สามัคคีล่าง สี่มาทั้งหมด สี่ครั้ง เจ็ดครับ เจ็ดมาที่ สี่เจ็ด เฉพาะกิจล่าง สี่เจ็ด กาชาดบน หนึ่งสี่ อา เจ็ด เนาะ มาที่นะครับ อ่า มาทั้งหมดสองครั้งครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สายรูดก็อย่างที่พูดให้พี่น้องฟังในทุกๆวันครับ สายรูดก็นะครับ เข้าดีเดินดีต่อเนื่องทุกๆวันนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางของเขาที่ไม่ปรากฏว่าหลุดพร้อมกันสามตัวนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันแล้วนะ เมื่อวานนะครับ เข้า เข้าไปที่นะตัวรูด สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็ดีใจกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับ ตัวรูดเข้า สิบเอ็ด ครั้งแล้วคู่เจาะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูคู่เจาะครับ คู่เจาะเข้าไปที่ สี่เจ็ด เฉพาะกิจล่าง สี่เจ็ด กาชาดบน ห้า เจ็ด สามัคคีบน สี่หก สามัคคีล่าง ห้าหนึ่ง พิเศษ บน ห้าหนึ่ง ปกติล่าง หนึ่งสี่ วี พี บนนะครับ เข้าเป็นหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สามคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่ เข้าไปเจ็ดคู่เจาะกับสิบเอ็ด ครั้งตัวรูดนะครับก็ดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับผมนะครับ สำหรับคู่เจาะนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับ หนึ่ง อ่า สามร้อยหกสิบเก้าวันนะครับสามร้อยหกสิบเก้าวัน ถือว่าสถิติดียอดเยี่ยมนะครับดียอดเยี่ยม มาดูส่วนของสามหน่อยครับ สามหน่อยนี้ประกอบไปด้วยฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี พี ฮานอยสามัคคีครับ ผมวางรูดไว้สาม สี่ ห้า สามไม่มาครับเมื่อวาน สี่มาที่ หนึ่งสี่ วี พี บน ห้ามาที่ห้าหนึ่งพิเศษบน ห้าหนึ่ง ปกติล่าง มาสองครั้ง สายรูดก็เข้าไปทั้งหมดสามครั้งนะครับในสามหน่อย ก็ถือว่าตัวรูดนี้ก็เป็นตัวช่วยให้กับพี่น้องได้เป็นอย่างดีในทุกๆวันนะครับเช่นเดียวกันกับเจ็ดหน่อยนะ ผมวางรูดไว้อ่าผมวาง ไว้เป็นเวลาเจ็ดสิบแปดวันนะครับตัวรูดหลุดแค่วันเดียวนะครับ ก็ดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับ ส่วนคู่เจาะสิบคู่นี้เมื่อวานไม่มานะครับเมื่อวานไม่มา ก็จะหลุดไปเป็นนะครับตัว เจาะนี้ก็จะหลุดไปเป็นเวลาสิบสามวันในเจ็ดสิบแปดวันนะครับ แต่สถิติถือว่านะครับก็ยังพอ พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ สำหรับสามหน่อยนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูส่วนของแนวทางของ วันที่เก้ามกราคมหกแปด วันที่เก้า หกเก้านะครับไม่ใช่หกแปดนะ เจ็ดหน่อยนี้ก็ประกอบไปด้วยฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี พี ฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนานะครับเจ็ดหน่อย ผมวางรูดไว้นะครับวางรูดไปที่ ศูนย์สี่เจ็ด นี่ก็เดินทางมาเป็นเวลา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก วันครับ เจ็ดหน่อยนั้นผมเน้นไปที่ ศูนย์กับเจ็ด คู่เจาะก็จะมีสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ คู่เจาะก็เดินทางมาสามร้อยเจ็ดสิบวัน เน้นไปที่ เน้นไปที่ สี่ศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ นะครับ เน้นให้สามคู่ มาดูส่วนของสามหน่อยครับ สามหน่อยนี้ วางรูดไปที่ หกเจ็ดแปด ก็เดินทางมาเป็นเจ็ดสิบเก้าวัน หกเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ลูดหลุดหนึ่งวัน ปากกาหมดหมึกนะพี่น้อง เดี๋ยวทนใช้ หลุดหนึ่งวัน เจาะหลุด เจาะหลุดสิบสามวันแล้วนะครับ ส่วนสามหน่อยนี้ เน้นไปที่นะครับ สามหน่อยเน้นไปที่ หกเจ็ด แปดหนึ่ง แปดหนึ่งอยู่ไหนล่ะ นะครับเป็นแปดหนึ่ง แปดเก้า เน้นให้สามคู่ เอาละครับผมสำหรับ <coughs> แนวทางมัดรวมฮานอยของวันที่ เก้า มกราคม หกแปด หกเก้า ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม นะครับผม ก็ขอทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ